ในวันที่เราโกรธ เราคิดว่าเรากำลังทำร้ายคนอื่น แต่ความจริงแล้ว ความโกรธก็เหมือนไฟที่เผาผลาญใจของเราเอง มันทำให้เราไม่มีความสุข มันทำให้เรามองไม่เห็นสิ่งดีๆ รอบตัว นั่นคือความทุกข์ที่เหมือนตกนรกทั้งเป็น
เรามักคิดว่าการได้รับคือความสุข แต่ความสุขที่แท้จริงคือการได้ให้ตั้งหาก การที่เราได้แบ่งปันสิ่งดีๆ ให้ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นอาหาร รอยยิ้ม หรือกำลังใจ นั่นคือการสร้างสวรรค์เล็กๆ ขึ้นในใจเราเอง
ในวันที่เราท้อแท้ เหนื่อยล้า นั่นคือวันที่มารในใจเราทำงาน แต่พระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นว่า การเอาชนะศัตรูภายนอก ไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับการเอาชนะศัตรูภายใน ด้วยใจที่หยุดนิ่ง
การที่เราไม่ให้อภัยใคร ก็เหมือนการที่เราแบกหินไว้ในใจ มันหนัก มันเหนื่อย และมันทำให้เราไม่มีความสุข แต่เมื่อเราให้อภัย เราไม่ได้มอบอิสระให้เขา แต่เราได้ปลดปล่อยตัวเอง นั่นคือการเปิดประตูสวรรค์ในอกของเราเอง ความอิจฉาเหมือนยาพิษที่ทำลายตัวเราเองจากข้างใน เมื่อเราเห็นคนอื่นได้ดี ใจเราก็ร้อนรุ่ม เราไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เขามี แต่เรากลับจมอยู่ในความทุกข์ที่เราไม่มี นั่นคือการสร้างนรกในใจของเราเอง
ความทุกข์ที่เราเห็นรอบตัว เป็นเพียงเงาของใจเราเอง แต่ถ้าเรามีสติ เราจะมองเห็นแสงสว่างที่อยู่ในใจเราเสมอ แสงสว่างนั้นคือปัญญา เมื่อใจสงบ ความทุกข์ก็จะค่อยๆจางหายไป
ในยุคที่ทุกคนไขว่คว้าหาการยอมรับ เราอาจทำความดีเพื่อให้คนอื่นเห็น แต่ความดีที่แท้จริงไม่ต้องมีคนดู ความรู้สึกอิ่มเอมใจที่เกิดขึ้นตอนที่เราทำความดีลับหลัง นั่นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และนั่นคือสวรรค์ที่บริสุทธิ์ที่สุดในใจเรา
ความโลภคือหลุมดำในใจเราที่ไม่มีวันเต็ม ยิ่งเราได้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้สึกขาดมากขึ้นเท่านั้น ความโลภทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี และทำให้เราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็น นั่นคือการตกอยู่ในห้วงนรกที่ไม่มีวันสิ้นสุด
เราใช้ชีวิตในโลกที่วุ่นวาย จนลืมที่จะอยู่กับตัวเอง
การฝึกใจให้สงบด้วยการนั่งสมาธิ ไม่ใช่แค่การอยู่เฉยๆ แต่มันคือการกลับมาดูแลใจตัวเอง เพื่อให้เราเผชิญกับโลกภายนอกได้อย่างมั่นคง
เราใช้ชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน จนลืมที่จะฟังเสียงข้างใน ความเงียบไม่ใช่แค่การไม่มีเสียง แต่คือโอกาสที่เราจะได้ยินเสียงของหัวใจตัวเอง และนั่นคือเสียงที่บอกเราว่า สวรรค์อยู่ในใจ
ความเมตตาเหมือนน้ำทิพย์ที่ชโลมใจ ไม่เพียงแต่ชโลมใจคนที่ได้รับ แต่ยังชโลมใจคนที่ให้ด้วย เมื่อใจเราเต็มไปด้วยความเมตตา เราจะมองเห็นความดีในทุกสิ่ง และโลกใบนี้ก็จะน่าอยู่ขึ้นจนเหมือนสวรรค์ในทุกๆวัน
ชีวิตที่วิ่งตามความต้องการที่ไม่สิ้นสุด ก็เหมือนการเดินอยู่ในนรกที่ไม่มีวันถึงปลายทาง เมื่อเราไม่รู้จักคำว่าพอ เราก็จะไม่มีวันพบกับความสุขที่แท้จริง เพราะสวรรค์จะไม่มีทางเปิดออกให้คนที่ใจไม่รู้จักสงบ ความกลัวคือคุกที่เราสร้างขึ้นเองในใจ มันกักขังเราไว้ไม่ให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ความกลัวทำให้เราไม่กล้าทำสิ่งที่เราอยากทำ และมันทำให้เราพลาดโอกาสที่จะมีความสุข อย่าปล่อยให้ความกลัวมาเป็นผู้คุมขังเราอีกเลย
ในโลกที่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่เชี่ยวกราก ความโกรธ ความกังวล พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราปล่อยวาง เมื่อเรายอมรับว่าคลื่นนั้นมีอยู่จริง แต่ไม่ต้องปล่อยให้มันพัดพาเราไป ใจเราก็จะสงบลงและพบกับความสุข
รอยยิ้มเล็กๆ ที่เรามอบให้คนแปลกหน้าในวันที่เขาท้อแท้ หรือรอยยิ้มที่เราได้รับจากคนที่เรารัก มันคือทานที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่มีคุณค่ามหาศาล เพราะมันคือการให้กำลังใจ และนั่นคือประตูสู่สวรรค์ที่เปิดออกในใจเรา
เรามักจะคิดว่าความสุขคือปลายทาง แต่ความสุขก็เหมือนดอกไม้ที่บานระหว่างทางที่เราเดิน ถ้าเรามัวแต่มองไปข้างหน้า เราจะพลาดความงามเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัว การได้อยู่กับปัจจุบันต่างหากคือสวรรค์
ความเห็นแก่ตัวเหมือนไฟที่เผาผลาญความสุขของคนอื่น และสุดท้ายก็จะเผาผลาญความสุขของเราเองด้วย
เมื่อเราคิดถึงแต่ตัวเอง เราก็จะไม่ได้รับความรักและความเมตตาจากใคร นั่นคือการได้สัมผัสความทุกข์ที่แท้จริง การให้เงินอาจช่วยเขาได้แค่ชั่วคราว แต่การให้โอกาสหรือการสอนให้เขาได้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง นั่นคือการให้ชีวิตใหม่ และนั่นคือการสร้างสวรรค์ให้กับทั้งตัวเราและเขาไปพร้อมๆกัน
ความสงบในจิตใจ ไม่สามารถซื้อหาได้ด้วยเงิน และไม่สามารถสร้างขึ้นได้จากการไขว่คว้า แต่เป็นสมบัติล้ำค่าที่เกิดขึ้นจากการอยู่กับปัจจุบัน เมื่อใจเราสงบ นั่นคือเรามีทุกอย่างแล้ว และนั่นคือสวรรค์ที่แท้จริง
ความอคติคือกำแพงที่เราสร้างขึ้นในใจ มันทำให้เรามองไม่เห็นความดีในตัวผู้อื่น และทำให้เราพลาดโอกาสที่จะมีความสุขร่วมกับคนรอบข้าง เมื่อใจเราเต็มไปด้วยอคติ เราก็จะอยู่ในนรกที่สร้างขึ้นเอง
ในโลกที่ทรัพย์สินเงินทองคือสิ่งที่ทุกคนไขว่คว้า แต่ปัญญาต่างหากคือสมบัติที่แท้จริง เพราะปัญญาสามารถนำเราออกจากความทุกข์ และนำทางเราไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนได้ และนั่นคือสมบัติที่ไม่มีใครสามารถแย่งชิงไปได้
ในโลกที่สอนให้เราต้องมีให้มาก เราอาจหลงลืมไปว่า ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการรู้จักคำว่าพอ เมื่อเราพอใจกับสิ่งที่เรามี เราก็จะไม่ต้องวิ่งตามสิ่งที่ขาด และนั่นคือการได้อยู่บนสวรรค์ที่สงบสุขที่สุด
การใช้ชีวิตอย่างขาดสติ คือการปล่อยให้ใจเราถูกอารมณ์ต่างๆ ครอบงำ เราจะทำสิ่งที่เราไม่ควรทำ พูดสิ่งที่เราไม่ควรพูด และนั่นคือการสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองและคนรอบข้าง นั่นคือการได้ลิ้มรสนรกที่แท้จริง
ทุกสิ่งในโลกล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีวันตาย คือความดีที่เราได้สร้างไว้ ความดีคือมรดกทางใจ ที่จะคงอยู่ตลอดไป แม้ตัวเราจะจากไปแล้ว นั่นคือการทิ้งสวรรค์ที่ไม่มีวันสูญสลายไว้ในโลก